ค่ะ
แนะนำตัวให้หน่อยได้ไหม
คิมมอนนะครับ
ร๊อคค่ะ พี่
พี่คิมก่อนค่ะพี่คิม
ถ้าหนูว่าหน้าไปโดนไฟ <laughs> หนูน่ากลัวอยู่เออเมื่อกี้เขาสูง
เออ โอเค
โอเค เมื่อกี้เมื่อกี้ลองพูดแล้วนางเงื้อมันไหมแล้วหน้าก็จะสาดแสงมาก็
อี
อ๋อ
ตั้ง อ่ะห้าสี่สามสอง
อือฮึ
ก็ ตัวคิมนะครับผมรับบทเป็นกรดิตครับหรือว่าทุกๆตัวละครหรือว่าหลายๆตัวละครเรียกว่าเฮียกอซึ่งตัวเฮียกอนี่ก็เป็น ดาราหนุ่มคนหนึ่งที่ นิสัยตรงข้ามกับคุณเฟื่องเขาก็ เปิดเรื่องมานี่ก็จะได้เห็นว่าแบบเฮ้ยเฟื่องนครก็มีความก้าวร้าวมีความเหวี่ยงมีความอะไรแล้วก็ตัวละครเนี่ยจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆคุณจะได้รู้ว่าเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นคนขี้เหวี่ยงแบบนี้แล้วก็เขาจะมีปมเรื่องความรักนั่นแหละซึ่งก็จะเดี๋ยวจะไปเชื่อมโยงกับตัวละครอีกตัวละครหนึ่งนะคือน้ำส้ม ก็คือเขามีความรักที่เขาผิดหวัง เขาใช้คำว่าผู้หญิงที่รักที่สุด ในโลกของเขาอืม เกิดเลิกลากันแล้วก็เลยทำให้แบบเขากลายเป็นบ้าแบบนี้ครับแล้วก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆ
โอ
เป็น
ตาม
เค
เสือผู้หญิงเป็นเสือผู้หญิงใช่ไหมคะ
ลำดับ เสือผู้หญิงเหรอ ก็เรียกอย่างนั้นได้ถ้าถ้าเป็นคิมมอนวิเคราะห์กรดิตนะก็คิดว่าเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนนิสัยไม่ดีนะแต่ว่าตัวละครเองมีเหตุผลที่ทำแบบนั้นนะซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ถูกสำหรับเราหรอกแต่ว่า ในในตัวละครนะเขาเชื่อว่ามันเป็นวิธีอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาแบบสงบสติอารมณ์ได้ อืมประมาณนั้นประมาณนั้น
ส่วนของหนูก็รับบทเป็นน้ำส้มค่ะ คือน้ำส้มนี่ก็คือเป็น transgender เลยในเรื่องแล้วก็ในบทอะตัวน้ำส้มเองค่อนข้างที่จะมีปมในตัวของน้ำส้มเองเยอะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องความรักเองด้วยความรักแบบกับแฟนหรือว่า มีปมที่เกี่ยวกับครอบครัวที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างก็
อืม
ซึ่งบางเหตุการณ์ก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในชีวิตจริงของหนูหนูก็ต้องพยายามแบบหาเรื่องมาเทียบเคียงแล้วก็
อืม inspiration เนาะอืม
ใช่ inspiration ว่ามันจะเอาเรื่องราวตรงไหนเนี่ยมาเปรียบเทียบกับตรงนี้ได้ค่ะ
อืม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  อ่าถ้าเป็นคิมเนี่ยคิมชอบซีนที่ เออนั่นแหละก็เป็นซีนนั้นเป็นซีนที่แบบว่ากรดิตให้ดอกไม้น้ำส้มละกัน
คือจริงๆอ่ะ
ได้เลย
เออ
หนูอะก็แอบชอบ ใกล้เคียงกันแต่เป็นต่อจากนั้น
อืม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 อะไรอะอะไรอะ
ก็เป็นเรื่องราวพอให้ดอกไม้เสร็จ
อืม
ก่อนก่อนที่ให้ดอกไม้มันมีเรื่องราวที่เหมือนเราคุยกันแล้วหนูก็บอกถึงตัวตนของตัวเองว่าเป็นอะไร
อืม อืม
เพราะว่าก็กลัวด้วยว่าตัวเฮียแบบ
อืม
จะยอมรับไม่ได้แบบรับไม่ได้ในตัวเราค่ะ
อืม
ใช่คือคือมันก็เป็นเหมือนเรื่องจริงอะที่หลายๆคน
เออเออ
transgender หลายๆคนในไทยก็อาจจะมีเรื่องราวตรงนี้แล้วก็ไม่ได้กล้าที่จะบอกคนรักของตัวเองอะค่ะ
อุ้ยซีนนั้นดีมากนะทุกคนนะอยากเห็นเหมือนกันเนาะที่เราถ่ายไปอยากอยากให้ถึงวัน on air วันนั้นแล้วแล้วรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่มีความหมายสำหรับใครหลายๆคนมากๆอ่ะมันรู้สึกว่าแบบมันตอบแทนความรู้สึกใครหลายๆคนได้เลยในซีนซีนนั้นน่ะแล้วผมเชื่อว่าดูซีนนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งซีนที่เหมาะกับคำว่าพลังบวกของซีรีส์เรื่องเฟื่องนครเหมือนกันครับ
โลก
ถ้าเป็นซีนที่ยากของหนูก็คือ เป็นซีนที่แบบ เหมือนเกิดเหตุการณ์กระทันหันขึ้นอย่างซีนที่ผ่านมาแบบ แม่สลบไปแล้วหนูแบบ หนู พยายามคิดว่ามันควรจะทำยังไงดีว่าเออว่าแม่สลบไปคือเราคือในชีวิตจริงมันอาจมันไม่เคยเกิดขึ้นอยู่แล้วอะแต่คือ
อืมอ่าใช่ใช่
คือคือเราก็พยายามนึกพยายามคิดแล้วก็แบบ ซ้อมกับตัวเองแต่ในบางครั้งมันก็ มันยากสำหรับเราเพราะว่า ด้วยเรื่องภาพในหัวด้วยว่า
อืม
มันเรียบเรียงไม่ถูกว่า
อืม
มันจะ นำเสนอออกไปทั้งเสียงทั้งภาษากายมันก็ บ่งบอกไปหมดอะแต่พอเราแบบลองทำหลายๆครั้งเรื่อยๆอะค่ะหนูก็ว่า มันก็เหมือนเป็นหลายๆครั้งที่เราทำไปมันก็ได้พัฒนาตัวเองไปด้วยในเรื่องของการแสดงนะคะ
อืม
พี่คิมนะคะ
อย่างของผมก็ไม่ได้เป็นทุกซีนที่เล่นกับล็อกแหละครับ เพราะว่าจริงๆถ้านับกันจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นซีนที่เล่นกับผู้หญิงครั้งแรกเหมือนกันนะ ปกติฉันเล่นแต่กับผู้ชาย
อืม
เออไม่ค่อยเล่นกับผู้หญิงแล้วก็เขินเขินอยู่ น้องสวยก็เลยเขิน
พี่คิมเรียกพี่ร๊อคว่าอะไรปกติแล้ว เรียกพี่ร๊อคแทนพี่ร๊อคว่าอะไร
ก็หรอ
หนู
หรอ
ได้ยินว่าหนูค่ะ
อ๋อ
อ๋อเออเออบางทีติดเฮียกอมาไงแต่
บางที
เลยเป็นหนู
เออแต่ว่าเราชอบเรียกคนน้องกว่าว่าหนูไงอยู่แล้ว
น่ารักเนาะ
เพราะหนู
เรียกได้พี่คิมว่าพี่คิม พี่คิม
ระหว่างเฮียกับระหว่างเฮียกับพี่ชอบคำไหนมากกว่ากันถ้าชีวิตจริง
ก็ต้องชอบคำว่าเฮียมากกว่า
หรอ
มันรู้สึกว่าแบบ มันเป็นพยางค์เดียวแล้วมันก็ เหมือนอาจจะเป็นคำที่เรียกแล้วแบบคุ้นชินด้วย
อ๋อเหรอชีวิตจริงเราเป็นคนจีนเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือคือเรา รู้สึกว่ามันเป็นคำที่เรียกง่าย
อ่า
อย่างพี่คิมอย่างเงี้ยคือหรือว่าอาจจะเรียกเฮียจนติดแล้วแบบ
ก็เรียกได้นะเออ งั้นต่อไปนี้เรียกเฮีย
เฮียแต่คือบางครั้งอะมีเคยเรียกเฮียด้วยเพราะส่วนมากถ้าถ้ามากองหนูก็จะเรียกชื่อคนตามแบบก็ตัวละครนั้นๆเลย
เออ อืมอืมอืมใช่ใช่ นี่ก็เป็นนะเขาเรียกว่าเป็นการแสดงแบบ method การทำการบ้านมาแล้วใช่
ใช่บางครั้งแบบอุ๊ยพอเราเรียกเรียกไปจนชินแล้วแบบมันบังเอิญหรือเผลอเรียกจริงๆอ่ะ
อืม อืม อืมอืม ดีผมว่าอันดับแรกเราต้องมองก่อนว่าจริงๆแล้วนักแสดงหรือว่าดาราที่คุณเรียกกันเนี่ยก็คืออาชีพหนึ่งอาชีพครับเอ่อเราหมดยุคที่แบบว่ามีชั้นวรรณะมีอะไรพวกนี้แล้วจริงๆแล้วนักแสดงหรือว่าดาราก็คืออาชีพหนึ่งรับจ้างทั่วไปครับที่ทำงานเพื่อหาเช้ากินค่ำเหมือนกับหลายๆอาชีพแหละเพราะฉะนั้น
อ่า
มันขึ้นอยู่กับมุมมองอันดับแรกเราอาจจะต้องปรับ mindset ก่อนอย่าไปคิดว่าแบบดาราคืออาชีพที่สูงส่งระดับพระเจ้า อืมอย่างผมเองเนี่ยยกตัวอย่างตัวเองก็ได้ว่าผมก็แค่คนโชคดีคนหนึ่งที่บังเอิญ เอ่อได้ทำงานตรงนี้แค่นั้นเองไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลยเพราะฉะนั้นการที่จะรักอะไรเนี่ยยุคนี้มันเป็นยุคของความรักที่หลากหลายครับ ในเมื่อเรานำเสนอว่าเราความรักเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศแล้วเพราะฉะนั้นความรักก็ไม่เกี่ยวกับอาชีพเหมือนกันจะเป็นคนธรรมดาหรือว่าจะเป็นดาราศิลปินค้างฟ้าอะไรอ่ะถ้าเกิดว่า อะไรในความรู้สึกความรัก ความรู้สึกต่างๆมันเข้ากันได้มันจูนกันได้ ผมเชื่อว่ามันเป็นไปได้หมดแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกอะไรก็แค่ ลองทำดูตามความรู้สึกตัวเองผมว่าน่าจะดีแล้วถูกผิดผิดหวังสมหวังอะไรเดี๋ยวไปว่ากัน นี่สำหรับผมนะ
แล้วก็ของหนูอะหนูคิดว่าความรักมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้ว เพราะว่า
อืม
จริงๆแล้วอะยิ่งยุคสมัยเนี้ยไม่ว่าจะเพศไหนคือ สังคมเองแม้กระทั่งแบบความรู้สึกจิตใจหัวใจของเราเองอะมัน มันไม่สามารถที่จะห้ามความรู้สึกที่ที่เราจะรู้สึกรักกับหลายๆคนได้ดังนั้นอะ
หลายๆคนไปถึงเจ้าชู้เหรอ
ไม่ใช่คือเรารู้สึกกับหลายๆคนหลายๆเพศคือเดี๋ยวเนี้ยคือคนน่ะไม่ได้จำกัดแล้วว่าจะต้องแบบเป็นผู้ชาย
อืม
ผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิงคือแบบหลากหลายมากๆเลยและอย่างหนึ่งอะคือด้วยซีรีส์เรื่องเฟื่องนครอ่ะก็นำเสนอความรักในหลากหลายแง่มุมปกติอ่ะคือที่หนูดูซีรีส์คือในทั้งในไทยหรือว่าในต่างประเทศก็ตามอ่ะซีรีส์ที่
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม
เกี่ยวกับ transgender หรือว่าบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศแบบมาคบกันอ่ะสุดท้ายก็จะ จบเรื่องราวความรักที่ ค่อนข้างที่จะไม่สวยมีความผิดหวังในความรักบ้างแต่ของเรื่องเฟื่องนครเนี่ยรู้สึกว่าเป็นการนำเสนอมุมมองของความรักได้ดีแล้วรู้สึกว่าทำให้คนได้เห็นว่าทุกคนทุกเพศสามารถมีความรักได้จริงๆค่ะ
ไม่ไม่พอแค่เรื่องของแบบ transgender กับผู้ชายเองนะเรายังเสนอมุมมองอันเนี้ยผมไม่เล่นเองนะผมอยากขอพูดนิดเดียวว่าเอ่อมันจะมีละครซ้อนละครอยู่อะครับซึ่งจะเป็นตัวเฟื่องนครกับกรดิตที่เขาในเรื่องเขาเหมือนเขาเล่นคู่กันน่ะ เราก็ดีไซน์ผมคุยกับผู้กำกับนะแล้วเราก็ดีไซน์ว่าพี่มันในเมื่อความรักมันไม่ได้ถูกจำกัดเรื่องเพศแล้วอะทำไมต้องจำกัดว่าใครเป็นข้างหน้าใครเป็นนายเอกใครเป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นเราก็เลยแสดงแบบว่าสลับกันไปหมดเลยอะให้ทุกคนไปคาดเดากันเองว่าแบบว่าใครจะเป็นนายเอกนางเอกอะไรไม่อยากให้มันจำกัดเพราะงั้นเรารู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ครับเรา เอ่อได้ นำเสนอ ทุกๆความรักในหลายๆรูปแบบนะครับโดยเฉพาะคู่ของเราที่เป็นคู่รักของ transgender ซึ่ง พอ ถ่ายทำไปแล้วเรารู้สึกว่าเราเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นด้วยต้องขอบคุณซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
ก็ฝากซีรีส์เรื่องเฟื่องนครด้วยนะทุกคน คือ on ช่องวันนะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะ แล้วก็สามารถดูแบบ uncut ได้ที่ไหนคะ
ดูได้ที่ iQIYI ครับผมรับรองว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ uncut จริงๆ
ไม่ว่ามันเริ่มจากตรงไหน ลงท้ายก็คือเธอ